กองทุนทานบุญวัดแจ้งหัวนานี้นะครับเป็นบุญเป็นกุศลนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันทำบุญ
มื้อนี้หลวงพ่อกะสิหลายองค์ค่ะเพราะว่า
ถือว่าเป็นอาจารย์สุรินทร์นะครับมหาสังฆทานนะเนาะ
ถวายภัตตาหารเพลประจำตำบล
การทานโดยไม่เจตนา ถวายผู้ใดผู้หนึ่งเนาะถวาย
กับข้าวหลากหลาย
พระคุณเจ้า บ่ได้เจตนาถวายผู้ใดผู้หนึ่งการถวายสังฆทานเป็นถวายทานยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนาะพี่น้องได้มีส่วนร่วมในการทำบุญ
ส่วนมากสินั่งอยู่ข้างล่างค่ะ
คนเปิด
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาร่วมทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะนี่
ไปรับ ให้ กรรมการในบ้านเนาะไปรับพี่น้องให้แขกจากบ้านหนองผือ
มาร่วมทำบุญโรงทาน ณวัดแจ้งหัวนาโอ้หลวงพี่
ตำบลเปิดเพิ่นมาเนาะ มาสี่คันรถ
น้องไส้ป่าทวนเพิ่นพา
พระคุณเจ้าประมาณ 6 ถึง 7 รูป
ญาติโยมบ้านหนองผือพี่น้องบ้านหนองผือตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
มานับกันนับว่าท่านถืออยู่ เอาคุณน้ำม้อยแนมเด้อหลวงพี่พิจารณาเป็นมาฟังคุณเนาะ
มาเฮ็ดบุญนำ
เรียนเชิญนะครับ
บ้านสาวเจยนำบ้านหัวนาเนาะค่ะเนาะ
อนุโมทนา ครับ
ค่ะ
FC สาวเจ้ย
เหลือจากเฮ็ด
เหลือจากโรงทานขนม
โรงทานซื้อโรงทานเนาะค่ะเนาะเนี่ย
ถ้าโกยากิยังเป็นมาผมเอ่ยผมก็ถือภาษาญี่ปุ่นเนาะ
2,800 บาท ไป โอเคค่ะ
ขนม ทาโกยากิบ่
โกยากิ
ทาโกยากิขนมญี่ปุ่นนะครับพี่น้องได้กินรอพี่ใกล้ มา3 ปีซ้อน เนาะสายเจ้ย FC เพิ่นส่งมอบแล้วเนาะ
สาธุใส่บาทเลยลูกยก
ของ FC เพิ่นส่งมอบแล้ว2,800เพิ่นมาเนาะขอบคุณนะครับ
ค่ะของ FC เหลือ 2,800 อันนี้ของสาวเจ้ย300ค่ะ
ของ FC ประกอบโรงทานแล้วเหลือ 2,800 บาทแล้วก็ของสาวเจ้ยอีก300 บาทคุณพันธิลา
แล้วค่ะพี่น้องแจกขนมเบิดแล้วมอบอีหยังก่อค่าเสียหายให้เจหน่อยขนมทาโกยากิ 5,000 บาทค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแล้วก็แถมมาต่างบักยาง70กองคุณขอบคุณหลายๆค่ะมอบโดยน้องกายไป โอกาสหน้าคันแม่นไหนนี่จังคอยพอกันใหม่เด้อพี่นาคันเฮงๆรวยๆค่ะถึกเลขสิสนับสนุนอุดหนุนอีกค่ะขอบคุณค่ะ เบิ่งโรงทานค่ะพี่น้อง
บอกกันต้องรับคุณบ่มีหมองใส่บาตรเพิ่นก็ถามหาเลย
นี่โรงทาน
ขอบคุณสำหรับพี่น้อง
อะไรคะ ผัดหมี่
พ่อกันนางบ่เนาะตอนนี้พี่น้องคุณด้านบนนะครับ
ขนม น้ำ จากบ้านหนองพยอมหนองพายอม
ทางด้านผู้นำชุมชนนะครับ หลังจากดื่มกาแฟแล้วก็เรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ
ตาจอง กาแฟ
บรรยากาศเย็นนะครับ
โรงทานกาแฟ
มีพัดลมบริการนะครับด้านบนด้านล่างพัดลม
มีร้านค้ามี
บ่พอนะครับเด้อพัดลมบานหัวหน้า
อ้าว
มันหน่อยนะครับ
คุณพี่
คันแม่นมันเหลือกล้องบุญมือนี้กันที่ให้กรรมการไปหามาเติมอยู่ดอก
มาอยู่โรงทานนี่คือจะไหนมา ทั่วไปอย่าลืมไปตักไอศกรีมนะจ๊ะ
วาสนาเป็นจังบุญเนาะพี่น้องบ้านหัวหน้า ปีใดฝนตกปีนั้นเพิ่นว่าเนาะ
ไม่ค่ะยังยากิโยจิ
บ้านหัวหน้าปีใดฝนตกปีนั้นเพิ่นว่าการขาดเด้า
ทาโรยากิทาโรยากิ
มือเศร้าแจ้งออกมา
ซื้อก็เอิญยากคือกันเลย
กระจอดแจดจอดแจดมืดมาว่าแต่พี่น้องนิมนต์เพิ่นไปทางพุ่นละมีอันใด มี น้ำปานะหรือว่าน้ำ ดื่มกาแฟ อันใดก็ถวายเพิ่นไปดื้อ สวัสดีครับโอ้คุณพ่อ อำนวย ผาสุกนะครับจากหนองคูนนะครับร่วมอนุโมทนาบุญ100 บาทนะครับสาธุคุณแม่ทองจันทร์จากหนองนกเขียน40 บาทอนุโมทนาบุญเนาะ คุณแม่ บางครั้งบางทีเอาสวัสดีครับท่าน
โอ้ยโรงทานของแสบอยู่ทั้งผีเอง
ผอ.ผาสุกแสนรวยเงินนะครับจากตาเพชร
โรงทานของแสบอยู่ทั้งผีเอง
ร่วม มาร่วมกองบุญวันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญยิ่งนะครับหลายๆท่าน
ของป่าสาย สวัสดีค่ะโอ้ย
มาร่วมทำบุญในวันนี้
ยายหลัก
มาเอาบุญร่วมกันนะครับ
น้ำหากินจนว่าน้ำหากินจนว่าเมีย โอ้ยเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วอุ้ยโรงทานขนมจีนค่ะ
ครับพี่น้อง
อันนี้ยังของหวาน
ฝ่ายบริการนะครับช่วย
หวานบักอือบวชฟักทอง
ดูแลนะครับกาแฟ มางานจังที่ต้องได้กินกาแฟใช่ไหมเนาะกันบ่ได้กินกาแฟบ่แล้ว
บวชฟักทอง น้ำยากะทิ อู้น้ำยากะทิน้ำยาป่า น้ำยากะทินี่บักข้าวหน่วยบ่แม่นบ่
ขออนุโมทนาบุญกับท่าน ผอ.
น่าป้าได้จังมันมีแต่คนมันขูด
พาสุขแสนรวยเงินนะครับ ข้าราชการบำนาญเนาะจากตาเพชรนะครับร่วมอนุโมทนาบุญ 200 บาท
เออ บักข้าวหน่วยซ้ำใด โอ้
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานไปนานๆนะครับ
นั่นว่าจังไดจังมันขูด โอ้นี่บ่เปิดให้ชิม
คุณแม่สมสง่าสมพันธ์
อังพุ่นน้ำอีหยัง
บรรดาพี่น้อง
โอ้อันนี้
คุณพ่อจากตาเพชร
ของยายหวัน
ร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ป้าดน้ำอีหยังลงทานน้ำหยัง ของยายสาว โอ้ของยายสาวโอ้น้ำลำไย น้ำลำไยยายสาว
เมาเด้อ เมาเด้อกาแฟเมาเด้อ
ยายสาวอยากซิม
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยทรงฤทธิ์โพชัยจากนนแดงเนาะหลายท่านหลายคนก็ได้ทักทาย
หอมเนาะหอมใบเตย
พี่น้องเก้าอี้เมดขึ้นด้านในนะครับเลือกขึ้นด้านบนนะครับ
หวานดิแม่ เป็นเบาหวานกินแน่ นาเป็นเบาหวาน ซิมได้อยู่ได้จะคอยไปลดมือใหม่เออ
บ่ต้องย่านน้ำคนเย็นด้านล่าง มีพัดลม ด้านล่างมีพัดลมบ่ทั่วถึงได้แต่ด้านบน พี่น้องเฮา
ซิมน้ำลำไยยายสาวก่อน
บางครั้งความสะดวกพี่น้องคือ
แล้วก็จังสิไปเสิร์ฟกัน
นั่งกา มันบ่สะดวกได้ขนาดนั้นเสือน้ำสารมันเจ็บขา
พี่น้องนำ แม่น พี่น้องบ้านน้องผือนำแน่เด้อ
คุณรุ้งทิพย์นะครับก้อนทองอนุโมทนาบุญมา 100 บาทอนุโมทนาบุญ
ให้อยู่บ่ได้บ้านนี่ยังก่อนบ้านน้องผือ นั่งอยู่บ่ได้แคดอนเด้พี่บ้านแคดอนมาแต่หลวงพ่อ
กับพี่บุญทิพย์เนาะ สำหรับ
ค่ะ
ปัจจัยที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องของเราได้ร่วมทำบุญในวันนี้บางส่วนนะครับเราก็จะถวายพระคุณเจ้านะครับ
หอมใบเตย
ร่วมอนุโมทนาบุญ 100 บาทนะครับ
อันนี้บ้านอ้อมแก้วน้องโนเขียน
เอาบุญน้ำกันเนาะ
โอ้เพื่อนโอ้
ทุกหน่วยงานบ่ว่าจะเป็นท่านผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่อบ
อันลองท่านอันไหนตั้มยันสะเทือนติ ยันสะเทือนติจังอยู่ใกล้แล้วแท้
ตนะครับ สะดวกใส่บาตร
ตั้มโคกแตกโคกแตน
เลยครับ พี่น้องญาติพันธ์ กองบุญทั้งหลายมาร่วมทำบุญในวันนี้เนาะ
ส้มตำ ฮะ
บางครั้งบางทีไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ
ส้มตำระเบิดโอ้ มีข้าวปุ่นน้ำ
บางครั้งบางทีมันก็
อันนี้ก็โล่งท่านข้าวสาร
ว่าบ่ทันเนาะ ผู้ว่ากับว่าบ่ทัน
ข้าวหอมมะลิ
พี่น้อง จังที่เลยสายทานศรัทธาไหลมาที่นั่นเนาะ
บักนาวก็มี ดกๆก็เอามาแจกปั้นพีปั้นน้องกินไปซะเลยค่ะ
ท่านผู้ชมบุญมาอยู่ไสนอกมาทางพี่เนี่ยอ๋อกำลังจะไปเอาเนาะ
แบ่งไปถวายหลวงพ่อ
ที่มาทีหลังยังไม่ได้
ใหญ่งามเนาะ
ในการนะครับรอราง
งามเนาะ
ศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ยตรงตรงตะกี้จอย
นะครับ
ก็ยังว่า
บุญก็แล้วกันเนาะ
เราก็บอกทอคนนี่แหละใต้คืนค่ะพี่น้องนี่
ตกใจเลย
งามมองตองอุ้ย
คุณแก้แล้วคุณเสด็จจะทำดีเนาะ
บ่คือบ่คือ
เปิดบางส่วนเปิดบางส่วนนะครับท่านใดจะรับก็เรียนเชิญซาซานะครับพี่น้องซาซาก็ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งเลยเนาะใจเย็นๆนะครับหยิบคนละชิ้น
อย่าพึ่งนะคะอย่าเข้าข้างหลังนะคะอย่าเข้าข้างหลังนะคะ
ทุกท่านทุกคนเนาะ อันนี้ไอศครีมเปิดแล้ว ทากายากิก็เปิดแล้ว
เปิด
ไอศครีมเป็นแท่งก็เปิด
เปิดไปยางแจกพี่น้องอยู่
บางส่วนกาแฟ
ปลาทวดเสิร์ฟนะ
ประสงค์นะครับ จะรับข้าวสารจากโรงทาน ก็คงจะให้พี่น้อง ใส่บาตรนะครับใส่บาตรแล้วรับข้าวสารให้พี่น้องที่มาร่วมบุญ
เปิดแล้ว
ข้าวสารยังเหลือนะครับข้าวสารยังเหลือพี่น้องท่านใด ถ้าไม่มีคนรับ ก็รอบสองได้นะครับแต่ขอปัจจัยในการต่อยอดนะครับพี่น้องทำบุญที่ไหนนั่นที่คนที่แรก
อันนั้นนะ
เบิ่งกันดื้อกรรมการเฮาอย่ามัวแต่ถ่ายคลิป <laughs> ร่วมกันทำบุญต่อยอดนะครับถือว่าเป็นการทำบุญต่อยอดกับทางลานบุญวัดแจ้งหัวนาในวันนี้ขอบคุณทั้งผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับพี่น้องจากตำบลหนองระฆัง เห็นท่านผู้ใหญ่เจริญ มีรถนะครับ20รับเลยข้าวสาร1ถุงนะครับตอนนี้ยังเหลือหลายกระสอบอยู่เนาะ มีบริการเรื่อยๆนะครับข้าวสารเหลือเยอะนะครับพี่น้องท่านใดจะรับเพิ่มอีกเรียนเชิญนะครับรอบสอง เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเบิ้ลรอบสองได้นะครับอยู่ที่ว่าเราช่วยกันต่อยอดแค่นั้นเองนะครับขอบคุณครับข้าวสารยังเหลือนะครับโอ้ข้าวสารยังหลายด้วยพี่น้องท่านใดสิรับเพิ่มมาครับ
ใส่บาตร
ใส่แล้วได้จะเข้าจะมาทางไหนอยู่ ไม่ว่ากันนะครับท่านใดไม่รับก็ไม่ว่าท่านใดจะรับเพิ่ม ก็ร่วมกันต่อยอดกับกองบุญทางคณะกรรมการวัดแจ้งหัวนาเนาะมีแรกนะครับฝั่งนี้ มีแรกนะครับกรรมการมีแรกเหรียญแรกใบมีเนาะ ช่วงนี้ โรงทานหลายๆท่านก็เปิดแล้วนะครับส่วนโรงทานทางด้านทิศใต้ก็รอช่วงถวายพระคุณเจ้าเสร็จแล้วถึงค่อยเปิด แลกเหรียญแลกเหรียญก็ได้ไม่เป็นไร 5 บาท
ไปหลีน้ำขั้ว ไปจัด
10 บาทไม่ว่ากันนะครับ
กินไอติมเลยค่ะกินไอติมเลย
อันนี้ก็คือ เฉพาะท่านที่รับนะครับท่านที่ไม่รับไม่ว่ากันขอบคุณนะครับ
จ้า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  หมดแล้วแม่นบอเจน้อย
ได้ช่วยกันต่อยอด กับบุญกองบุญวัดแจ้งหัวนาในวันนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนบอสามารถที่เอ่ยชื่อวัดแจ้งหัวนาโอ้เหลือหลายเหลือหลายพี่น้อง แต่ก็เริ่มลอยล้อแล้วเริ่มลอยล้อ <laughs> โอ้ยของใหญ่อันนี้มาลอยข้างหลังอย่าเลย อ่ะ ขอบคุณนะครับพี่น้องก็ถือว่าท่านช่วยกันบริจาคต่อยอดกับทางลานบุญวัดแจ้งหัวนาในการทำบุญวันนี้ก็แล้วกันเนาะ ต่อยอดครับทางวัดแจ้งหัวนา โอ้ยพี่น้องซอยกันทำบุญเนาะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ทางกรรมการของเราช่วยกันนะครับออกไอเดียในการ ร่วมกันทำบุญในวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่ซอยกันต่อยอดจบแล้วขอฟ้า
ที่3หลังจากผ่านมาแล้ว2วัดก็คือวัดคูณนิวาสบ้านหนองคูณ
จ้า
แล้วก็ที่ผ่านมาก็วัดแท่นศิลาบ้านแท่น และวัดที่3วันนี้นะครับ22 สิงหาคม
โรงทานขนมจีน แซ่บๆค่ะ ดูที่หน้าคนตากก็รู้ว่าแซ่บ
เต วิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะ สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
โอกาสอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ
สา
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะภันเต
นี่แหละค่ะพี่น้องเพลประจำตำบลปี 2568 ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี จักท่านล่ะ สาวเจ้ยก็ลืมเนาะ คันบ่ได้ถือกระดาษที่ซัพพอร์ตมา แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนมาเฮ็ดโรงทานเนาะ อันคันสาวเจ้ยสิออกผู้เดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมาดปรารถนา มีเงินมีทอง ร่ำรวย มิตรภาพ แล้วก็มิตรภาพดีๆเด้อค่ะ มีกัลยาณมิตรที่ดีๆเข้ามาเนาะค่ะเนาะ
นะครับช่วงนี้
พบพ้อแต่สิ่งดีๆ
นะครับก็ จะเป็นช่วงของการเปิดภาคเรียนที่
บ่เจอบ่พบคนเอารัดเอาเปรียบประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง
1 ปีการศึกษา 2568 นะครับ
นี่แหละ สิ่งที่คนเฮาปรารถนา
โรงเรียนในตำบลของเราก็มี
ไป
3 โรง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
นะครับ ตอนนี้ทุกท่านก็จะทราบว่า